ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้เอาแตงเข้ามาบ้านเนาะครับเนาะ นี่มีดแรก รอบสองที่ลงไปนั่น มันเป็นเก็บบ่หมดนะ นี่เก็บหมดแล้วครับ มีดแรก เดี๋ยวสิชั่งให้เบิ่งเนาะ ลูกใหญ่มันนะ บ่ถึง 3 โล มันส่วนมากมันหลาย เนาะ ถ่ายให้เบิ่ง นี่แหละคอกงัวบ้านๆ <laughs> ตัวนี้คอกไว้กินยามคอกงัวหน้าแล้ง <laughs> หน้าฝนเข้าบ้าน นี่ครับ 2 โลกว่า ไซส์นี้สิหลายนะครับนะ ไซส์นี้สิหลาย ปีนี้มันแล้ง มันบ่มีน้ำค้างนี่แหละครับ หลายแต่ไซส์นี้ คัดมา 2 โลกว่า 3 โลนี่ มีดแรกก็สิได้อยู่ประมาณจักตันกว่านี่แหละครับ ก็ถึงกำหนดในพวกนี้นะ รอบสองก็สิตัด ก็สิบ่ได้ทำคลิปดอกมื้อนี้ ก็สิได้ 3 ตันกว่า คือทุกปีนั่นล่ะ ก็เลยทำคลิปไว้ให้เบิ่ง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ วันอาทิตย์ของเดือนกุมภา ตรงกับวันที่เท่าใดเหรอ คุณมนต์
เอาหยัง
วันที่
มื้อนี้วันที่ 5
วันที่ 5 เนาะ เดี๋ยวผมจะว่าเอาคลิปเก่า เฮาเก็บมื้อนั้นมันวันที่เท่าไหร่ วันที่ 2 แม่นบ่ มันเป็นวันที่ 2 กับวันที่ 5 เนาะ ก็สิเก็บมีดแรกให้หมด หมดพอดีครับ มีดแรกนะ มันมีอยู่สามมีดพุ้นล่ะ เฮาคัดเอาแต่หน่วยใส่ที่ลูกๆ อันนี้มันก่อนแตงแล้งนะครับ แตงลายทหารคือว่าหั่นล่ะ สิบ่ได้ทำวิดีโอดนเนาะ ทำคลิปดนดอก เดี๋ยวขอจบวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ